ย้อนดูเม้นต์สุดท้ายเบลล่าในไอจีเวียร์ แฟนคลับช็อกคิดไม่ถึงว่าจะเลิก กลายเป็นข่าวที่ทำเอาแฟนๆแห่คอมเมนต์รู้สึกอกหักยิ่งกว่าตอนตัวเองเลิกกับแฟนซะอีกกับข่าวปิดฉากรักเก้าปี ของคู่รักขวัญใจมหาชนเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศและเบลล่ารานีแคมเปญ ซึ่งแม้ทั้งคู่จะยังไม่ออกมาคอนเฟิร์มด้วยตัวเองแต่สื่อหลายสำนักก็ฟันธงไปแล้วว่าจริงแท้แน่นอน ด้านคุณพลอยผู้จัดการส่วนตัวของทั้งคู่ออกมาเผยสั้นๆกับสื่อดังว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน รอให้ทั้งสองคนพูดเองโดยเบลล่ามีคิวจะออกงานอีเวนต์ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ซึ่งคาดว่าน่าจะเคลียร์ ใยทุกเรื่องแบบหมดเปลือกพักใหญ่ๆที่ผ่านมาเริ่มมีข่าวเรื่องราวความกังขาถึงสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่ามีกลิ่นไม่ปกติหลังแฟนๆจับสัง กตุถึงความห่างเหินแบบสัมผัสได้เมื่อไร้ภาพคู่ในอินสตาแกรมและที่เคยไปเมนแซวเม้นหยอดกันไปมาก็หายไปเลย จนมีคนเข้าไปคอมเมนต์ถามไถ่ในอินสตาแกรมแต่ก็ไร้คำตอบมีเพียงดราม่าแฟนคลับสาดสงครามน้ำลายกันไปมา ซึ่งคอมเมนต์สุดท้ายของเบลล่าในอินสตาแกรมของเวียร์นั้นต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ห้า กันยายน ใต้ภาพที่หนุ่มเวียร์นั่งทำหน้าเซ็งบนรถหลังเผชิญกับภาวะรถติดของกรุงเทพมหานคร ซึ่งเบลล่ามาเมนแซวสั้นๆว่าหมาหงอย อย่างไรก็ตามประเด็นความสัมพันธ์รักครั้งนี้ของเวียร์เบลล่าจะสรุปยังไงเลิกกันจริงหรือไม่ รอฟังชัดๆจากปากเบลล่ากันอีกทีวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด นี้จ้า